ค่ะ มีความฝันที่ว่าอยากจะมีร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารสไตล์คาเฟ่เล็กๆค่ะ หนูก็ survey หา พื้นที่นะคะ ที่จะเปิดร้านอาหารมาเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วหนูมาเจอที่นี่ค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูชอบแล้วก็ประทับใจที่นี่มากค่ะ เพราะว่ามันยังคงความเป็นไทยอยู่ค่ะ คือหนูอยากเปิดร้านอาหารที่แบบว่ามีความสไตล์เป็นคาเฟ่แต่ผสมผสานความทันสมัยใหม่อยู่อะค่ะ อะไรประมาณนี้ ตอนแรกอะค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ไม่มีคนอยู่ค่ะ แล้วก็มันจะมีความรกร้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ หนูก็มาปรับปรุงรีโนเวทใหม่ทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะให้ได้ในสไตล์ที่หนูต้องการนะคะ ก็ตกแต่งในส่วนของตัวบ้านค่ะ แล้วก็บริเวณรอบๆบ้านค่ะ โดยการเอาต้นไม้เนี่ยมาลง แล้วก็ทาสีบ้านใหม่ค่ะ ให้มันเข้ากับ คอนเซปต์ของร้านที่หนูวางไว้อะค่ะ อยากให้ได้ความรู้สึกเหมือนว่า นั่งอยู่ที่บ้านตัวเองค่ะ แล้วก็มีความอบอุ่นค่ะ แล้วก็ให้ผสมความเป็นไทยค่ะ ไทยร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงแรกที่หนูเปิดก็ถือว่าโอเคค่ะ แล้วก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มครอบครัวอะไรพาครอบครัวมานั่งเล่น แล้วก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะซะส่วนใหญ่ ในส่วนของอาหารนะคะ อาหารเนี่ยหนูก็ จะเน้นเป็นอาหาร พื้นบ้านค่ะ แล้วก็มีความแปลกใหม่ตรงที่ว่าหนูจะ นำความทันสมัยเนี่ยเข้ามาด้วย เป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ ผสมผสานความทันสมัยใหม่ signature ของร้านเลยนะคะ ที่ลูกค้ามาแล้วก็ทานเป็นประจำนะคะ ก็จะเป็นปลาเฌอชีวาค่ะ ปลาเฌอชีวานะคะ ก็จะเป็น ปลา มีความเป็นเหมือน ปลาลุยสวนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ มีความเป็นน้ำยำเป็นสูตรของทางร้านใช่ค่ะ
นอกนั้นยังมีอะไรอีกบ้าง
ก็จะเป็นน้ำค่ะ เป็นน้ำเฌอชีวา
อันนี้คืออะไร
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำเฌอชีวาค่ะ จะมีเฌอชีวาเย็น แล้วก็เฌอชีวาปั่นค่ะ เรามีสูตรพิเศษค่ะ จะเป็นน้ำผลไม้รวมค่ะ ของทางร้านคิดค้นขึ้นเองค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ลองมาที่ร้านดูนะคะ มาชมความเป็นไทยนะคะ ร่วมสมัยค่ะ ก็อยากให้มาถ่ายรูป อยากให้มาลองทานอาหารที่ร้านค่ะ